แล้วช่วยขึ้นมา โอ้ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นตัว Zephys ในตำแหน่งของ jungle กันนะครับ มาเข้าป่านะ ต้องหยิบ skill Punish มาด้วยครับ งั้นออกของป่าไม่ได้นะครับใน patch นี้ เดี๋ยวไปรอดูในเกมดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เจอกับทั้งแบทแมนแล้วก็ไอรินะครับ แบทแมนมาเป็นป่านะ เราจะเล่นเป็น Zephys นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะเวลาเวล4เนี่ยเขาค่อนข้าง gank เราได้ดีกว่าเรานะเขา wind walk มานะเราต้องวิ่งเข้าตรงๆนะครับ เรื่อง fighter นี่ที่ต่างกันก็คือเป็นกิลเดอร์นะครับ นอกนั้น เหมือนกันนะฮะ กิลเดอร์กับไอรีนี่ มาเราดูว่าใครทำจังหวะได้ดีกันนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็นหน้าไม้มาเลยนะครับสำหรับตัวฟาร์มป่าเนี่ยเป็นมาตรฐานนะ เดี๋ยวเริ่มแดงก่อนเลยนะครับ มันเป็น buff ที่สำคัญเอ้ยไม่เริ่มแดงเริ่มฟ้าก่อนเป็น buff ที่สำคัญของตัว Zephys นะครับ เวลาจะเริ่ม buff อะไรมาเฝ้าๆก่อนก็ได้นะครับแบบก่อนเวลา 30 วิครับ หรือไม่ก็ให้เพื่อนเฝ้านะ อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจนะ ว่าจะไม่มีใครเดินมา gank เราใน ช่วงเวลา 30 วินี้นะครับ เนี่ยออกมาแล้ว รู้สึกเหมือนเพื่อนเราจะกลับไปดูให้นะครับ ทาร่าวิ่งไล่ทุบอยู่นะ ครับ ครับ พาไปเรื่อยๆครับ ต้นเกมตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ gank ไม่ค่อยดีนะ มันจะเริ่ม gank โหดตอนมันเวล4นะ จะเริ่มแบบดูเป็น ganker ขึ้นมาทันทีนะ ต่อต้นเกมก็แบบเสียบหอกไปนะ combo มันก็ไม่มีอะไรมาตีเสียบแบบตีเสียบ มันจะเอาเวลารอตีคิดต่อไปมาเสียบอะไรเงี้ย มันทำให้ตัว damage ออกมาไวขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ ก็เสร็จประมาณ1นาทีเกือบ30วินะ โดยประมาณนะ เนี่ย ulti ปรับใหม่ถ้าเสียบโดนมันจะติด buff ไว้นะครับ ทำให้เราทำ damage ต่อได้นะ อ๋อแบบนึงเหมือนข้างล่างจะมีประเด็นนะ เอ้าเขาเห็นเราละ ไปแล้ว ไม่ถึงนะ เพราะว่าเขาแบทแมนเขาน่าจะเอามังกรอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวเขาเดินไปเช็คมังกรก่อน น่าจะใช่นะ อ๋อไม่ใช่ฮะ ผม ไฟปัดแล้วนะ ต้องกลับมากันป้อมก่อน ตัว ไม่ทัน เข้ามังกรไปได้ก่อนนะครับ โอ้ เอ้าชิบหาย โอ้ บับกู มันไม่ใช่แบทแมนต้นเกมหมายถึงบัฟหายเว้ยมึงตีบัฟกูไป แค่นั้นแหละ ครับ ก็เข้าใจนะว่าอยากช่วยเพื่อนตีอะไรเงี้ยแต่บางครั้งก็ลาด <laughs> มันก็ลาดไปเองไง ดูมันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆความจริงเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับบัฟของพวกอะไรพวกนี้ไอตัวพวกนี้เนี่ยต้นเกมเป็นอะไรสำคัญมากๆเลยนะ ขาดหายขาดตกบกพร่องไปนี่เหมือนคนละตัวกันเลยนะครับ วิ่งหนีไปอีกแล้วนะ ตอนนี้รู้สึกมันจะหนัก อ้าว skill ไม่โดนอีกให้ตายเถอะ ต้องระวังเรื่องแบทแมนนิดนึงนะ ต้นเกมแบทแมนนี่มันเก่งจริงแหละจริง โหเพื่อน skill ว่าว ถ้า skill โดนมีค่านะบอกเลย จังหวะเราเนี่ยดีสุดๆเนี่ย ไม่ได้นะเพราะเขามาเฝ้าเลยนะ ชิบหายละ เนียนป้อมอย่างเดียวเลย เพื่อนเราก็ไม่พร้อมด้วย ข้อเสียของตัวเซฟิสเนี่ยคือเราไม่ได้ออกของดูดเลือดนะ กว่าจะมีดูดเลือดนี่คือต้องตลอมีโอมิอาแล้วซึ่งมันนานมากนะ เลยทำให้เรื่อง speed ในการฟาร์มเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วเวอร์เหมือนพวกนาคอสอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่ไม่แต่ buff ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ buff ว่าเพื่อนเหมือนเพื่อนจะโดนนะ แบทแมนนี่ต้นเกมต้องระวังดีๆนะ ตอนนี้การเงินห่างประมาณ 700-800 สำหรับตัวรวยสุดนะ แล้วก็ยังเปิดมังกรไม่ได้เพราะเขาเป็นแบทแมนแล้วก็มีตัวเฝ้าอยู่เรื่อยๆนะ โอ้โห เกือบล่วง โอ้ my god วิ่งกลับบ้านแล้วช็อตนี้ มันกลับกันแน่ ในแค่นี้ เรายังอยู่ได้ไหมนะ เมื่อกี้เลงซ่าอยู่นะ เรามาซ่ากันต่อเดี๋ยวไหนๆก็ไม่กลับบ้านแล้วมามังกรเล็กกันเดี๋ยว ตัวเซฟิสเนี่ย ตอนมันเลือดน้อยๆมันจะอึดมากนะครับ แบบกัน damage ได้หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะในสำหรับคนไม่รู้นะว่าตัวมันเก่งยังไงมันเก่งตอนมันเลือดน้อยนะครับ มันจะสามารถกัน damage ได้ เมื่อเลือดหายไป 3% สามารถกัน damage ได้ 1% นะประมาณนี้ครับหลักการของตัวมันนะ น่าจะไม่มีใครเปิดมังกรถ้าตอนนี้ เกมมันยังทรงๆอยู่นะครับถ้าใครเปิดแล้วพลาดนี่มีตายเองนะ เราจะลองดูว่าเราจะสู้เวเลตได้ไหมนะ เขาเห็นปะนะ ขอเช็คก่อน เหมือนเขาจะเห็นนะฮะไม่เป็นไร เขาไม่อยู่ได้ แบทแมนอยู่แถวนี้นะครับเขาเห็นเรานะ ทางไหนนะ เห็นย่องย่องอยู่ แบทแมนอยู่แถวนี้ยอกอยู่เห็นแว่นๆเนี่ย เขาต่อยแล้วก็เดินออกมา ต่อยเฉยๆนี่นะเขาอยากต่อยเฮ้ย นี่เมื่อกี้แบบ เสียบด้วยระยะปลายหอกพอดีนะ ปลายขอบวงนะ มันก็จะเล็งยากที่ผมบอกตัวอันติมันใช้งานยากนะ ถ้าเปรียบเทียบ ไม่ถึงนะ ชิบหายแล้วมีความซวย แย่เมื่อกี้เพื่อนไม่น่าบวกจริงๆ เพราะว่าเราไปเอามังกรให้ก็บอกเพื่อนแล้วว่ามังกรนะ เพื่อนก็ยันบวกกันก็เลยแพ้นะ แต่ก็ยังไม่ ถามว่ายับไหมไม่ยับนะครับแต่ว่า เรื่องของ แต่เงินได้ประมาณห่างประมาณ 5-6 พันนะอาจจะยังพอมีวิธีสู้ได้ต้องรอดูจังหวะนิดหน่อยนะ เพราะทีมเรายังมีตัวกิลเดอร์นะครับเผื่อกิลเดอร์จะสร้างจังหวะอะไรได้บ้างต้องรอดูนะฮะ ว่ากิลเดอร์หรือว่าไอริจะสร้างจังหวะอะไรได้ดีกว่านะ โดนแย่งฟาร์มด้วย ถ้า ulti มันใช้งานยากจริงๆเนี่ยอันนี้โดยส่วนตัวนะแบทแมนมาทำแบบนี้ นะช่วยเพื่อนกันนะ โอ้ ตัวเกือบตาย แต่ได้เอามีอาร์มแล้วเอามีอาร์มนี้ทำให้เราแรงมากระดับหนึ่งเลย ตอนนี้ ยังไม่อยากเปิดมังกรนะอันเสี่ยงมากเลย มีทาร่ามาไล่นะ โอ้ ตัวนาตาย่านี่เป็นแบบเรียกว่าอาหารของแบทแมนเลยก็ว่าได้นะตัวมันนิ่มๆนะฮะ ผมเล่นกี่รอบก็รู้สึกฆ่าไม่ยากนะถ้าเล่นแบทแมน มันโอกาสน้อยจริงนะที่จะสามารถฆ่าแบทแมนสวนได้นะ จะชัวร์ไหมเนี่ย น่าจะชัวร์นะเปิดนะ เพื่อนเราโดนเก็บไปนะ ผมต้องกลับแล้วว่า ไม่ทันละเทิดปล่อยอย่างนี้ น่าจะยังได้นะเพราะว่าคียังไม่ชนนะครับ อย่างน้อยก็เรียกเขามากลับมากันได้ก็อย่างน้อยก็สักคนก็ยังดี วาร์ปเลยนะครับไม่ต้องลืไม่ต้องรอนานนะ เวลาเขากลับมาแล้วนะโอเคครับตอนตรงนี้ต้องการเขา3คนนะกะได้สายตาแบบคร่าวๆนะครับ บัฟโดนปล้นไปนะ เดี๋ยวดอกให้ เกือบล่วงนะ โดดเกือบโดน โอ้โหอย่างนี้ ล่วงแน่นอน บัตแบดแล้วตอนนี้แทงไปไหนหมดแล้วไม่รู้จิ้มไปแล้ว จิ้มไปแล้วเสียบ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  เอาวะเอาวะเอาวะมามามา เกือบไปแล้วนะครับเนี่ยจริง อันนี้นี่แบบค่อนข้างสูสีคู่ขี้นะ ไม่สูสีอะไรตามอยู่นะ แต่อาจจะพอมีวิธีกลับมานะฮะ เมื่อกี้กิลเดอร์ตันสวยมากเลยนะนาตาย่า combo ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ ก็จะ มีงูไหม นี่มันคลิปไอ้นั่นหรือเปล่านะผมจำไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยวพวกเพื่อน <laughs> นาตาย่าโดนไหม นาตาย่ายังไงโอ้โหไม่รอด บอกจริงนะที่บอกไว้นะก็คือ ไปครับ โอ้ ไปแล้ว โอ้ โอ้เทพเจ้าจุก ความตายคืออะไรไม่รู้จัก แต่ที่ต้นเกมตายอันนั้นสด ดูครับเราจะมาสดต่อนะ ก็ในวิธีการสดเราก็ต้องไปเอา buff สุดเทพก่อนนะ buff สุดเทพอันนี้ทำให้เราอึดๆเนี่ยเพราะตัวเรายิ่งเลือดน้อยมันจะยิ่งอึดใช่ไหมทีนี้เลือดมันจะ regen วิละเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับทำให้อึดเข้าไปอีกนะ ไงอ้าวมีคนอยู่ในนั้น โอ้โหอ้าวตายแล้ว กด ulti เราไปอยู่ข้างหลังเขาไม่ได้นะ อ้าวตายแล้วตายแล้วเริ่มโยนเริ่มโยน <laughs> นึกว่าจะจิ้มได้ก่อนเขา ulti เนี่ยเปล่าโดนเต็มๆเลย แต่ตอนนี้ตังกลับมาใกล้เคียงกันนะครับใกล้มากๆด้วย แต่ต้องรอ เก็บพวก แทงไม่แทงนี่เก็บพวกอะไรนะแบทแมนกับไอริเขาได้ก่อนนะถึงจะเริ่มสบายนะเพราะแบทแมน เขาไม่ค่อยแรงพอไม่แรงเรียกว่าไม่บาง เอ้ยไม่ใช่ไม่หนา เริ่มมึนละ หมายถึงถ้าเก็บเขาได้ก่อนคือแผงหลังเขาจะล้วงง่ายมากเลยนะทั้งนาตาย่าแล้วก็เวลเลตนะครับ ถ้าเราโดนแบทแมนฆ่าก็จะลำบากเหมือนกันนะเพราะตอนนี้เรามีเกาะแค่480นะสำหรับบิลนี้นะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนของเล็กน้อยนะ ตอนนี้ลด cooldown อยู่ที่ 40% พอดีนะแบบไม่ต้องมี buff นะฮะ นี่รวมรูแล้วนะครับ ไม่มีแบทแมนอยู่แถวนี้ครับแบทแมนน่าจะเป็นเล็งเวเลตนะ นี่ ครับ ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่าเพื่อนกำลังเหมือนตบตีกับนี่อยู่นะทาร่า นะครับ เขาตายหนึ่งอะ เป๊ะๆฮะ มังกรกันเดียวครับ เกมมันนะเกมมัน จะสูสีมากเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้ของเต็มนะเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนของฟาร์มว่าเริ่มไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับตัวเซฟิสนะเดี๋ยวค่อยเลือกดีกว่าว่าจะเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นในใจเหรอก็จะมีเฟนเรียทัล อะไรเฟนเนียทูธนะฮะก็อาจจะแบบแรงสุดๆนะฮะ เดี๋ยวขอดูว่าเจาะแค่นี้พอหรือเปล่าน่าจะพอนะ เพราะรู้สึกว่าตัวที่เป้าหมายเราไม่ค่อยออกเกราะกันนะครับ แค่สเปียร์ลองคิดว่าน่าจะเจาะเข้า 100% ได้นะเดี๋ยวเช็คเกราะศัตรูนะ เกราะศัตรูตอนนี้มี150 500 500 300ไม่เอ๊ะใช่ป่ะไม่ใช่ เช็คผิดอัน มี300 300ครับหรือออกบล็อกหรือไม่ก็ออก Broken Spear กันก็น่าจะ ทีเดียวตายนะแต่ผมว่าออก เนทารอนดีกว่านะครับ เอ้ยเฟนเนทารอนเฟนเนทูธ โอ้โหไม่รอดนะ อ๋อแล้วออกอะไรดีออกเคี้ยว ลืมไปได้ไงเนี่ยเทม เส้นสุดเทพ เอาไว้กันตายเนี่ยแค่แล้ว รู้สึกว่าไม่ถึงมือเรานะเพื่อนๆจัดการหมด แล้วน่าจะเป็น GG นะครับสำหรับตอนนี้ <laughs> ยังได้ MVP ได้ไงวะเนี่ยเล่นโคตรเล่นอย่างโยนเลย ช่างกันเถอะโอเคเอาว่าก็ประมาณนี้แนวทางสำหรับซีซั่นใหม่ ถามว่ามันเปลี่ยนอะไรเยอะไหมก็คือมันรูปแบบการเล่นมันคล้ายๆเดิมนะคือแบบว่า เป็นตัวเข้าแล้วก็ออกเลยนะครับแบบ คือมันตัวมันจะรูปแบบการเข้ามันคือ ulti เข้าพุ่งท่าหนึ่ง ulti เข้าไป เสียบด้วยท่าสอง ถ้าเกิดอันนั้นคือ combo ที่ใช้เมื่อต่อเมื่อศัตรูเราสามารถสู้ศัตรูได้นะแต่ถ้าเกิดแบบ combo จริงๆมันคือใช้ ulti เข้าไปปุ๊บกดท่าหนึ่งพุ่งออกมาเลยนะครับเพื่อหนีแล้วก็รอทำจังหวะไปเรื่อยๆนะครับคือมันก็เหมือนนาคอสนะแต่ว่าคือท่าพุ่งระยะพุ่งมันจะสั้นกว่านะมีแค่ระยะ ulti ที่ยังไกลอยู่นะครับ ก็คร่าวๆคือประมาณนี้ตัวมันเป็นตัวชงนั่นแหละ เพราะว่าด้วย passive ของมันเนี่ยคือยิ่งเลือดน้อยจะยิ่งอึด เพราะงั้นมันก็สามารถอยู่ใน fight ได้นานนะครับ มากกว่า assassin ตัวอื่นนะ เพราะแล้วไอตัว base เลือดมันก็เป็นเหมือนพวก fighter ด้วยมันก็จะมีเลือดเยอะกว่าชาวบ้านนิดนึงเกราะเยอะนิดหน่อย ก็สำหรับ Zephys patch นี้ผมก็ใช้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ Spear of Longinus นะครับ ต่อด้วยOmni Arm นะ Omni Arm นี่ เหมาะมากสำหรับ Zephys ใน patch นี้ครับเหมือนนาคอสเหมือนกันเลย มันเหมาะมากๆ เพราะมันใช้ skill ท่าหนึ่งบ่อยมาก ใช้หนึ่งปุ๊บกดตีซ้ำนี่ติดทั้งท่าหนึ่งติดทั้ง Omni Arm นี่แรงมากนะครับ แล้วต่อด้วยเกราะไฟนะฮะถ้าถามทำไมถึงใช้เกราะไฟเมื่อก่อนเราจะใช้เป็น The Aegis นะฮะ คือ The Aegis เนี่ย มันได้เกราะได้ลด cooldown เยอะก็จริงครับ แต่บิวที่เราออกมาเนี่ยมีลด cooldown ต้อง15 10 แล้วก็ 10 อันสุดท้ายนะครับ ก็คือรวมกันเป็น 35 นะครับ มันเยอะมากนะครับ เยอะเพียงพอนะ พอเดี๋ยวผมจะใส่ rune อีก 5%ให้อีกนะครับ ก็ใช้เป็น Mantle of Ra นะ เพราะงั้นจะได้ทั้ง damage แล้วก็เกราะ แล้วก็มีเผารอบตัวให้อีกนะ เป็น item ที่เหมาะสำหรับ fighter มากๆนะครับ โอเคชิ้นสุดท้ายได้ไหมก็เป็นมุรามาสะนะ บางคนก็บอกเออพี่ออกทำไมมุรามาสะมันไม่ค่อยมีอะไรดีแล้ว ถามมันก็ใช่ครับ แต่ว่าในเรื่องของอะไร ท้ายเกมเราอาจจะจำเป็นต้องใช้นะ เพราะว่า มันเอาไว้แบบฟันพวกทงแท้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ชัวร์ๆนะครับ จะได้ตีเข้านะครับ ประมาณนั้นครับ หรือไม่ถ้าสมมติคนเนี่ยอาจจะไม่อยากใช้มุรามาสะก็อาจจะใช้เป็นเดซิเกิลก็ได้นะครับ แต่อะไรอย่างเงี้ยคือก็จะเสียบเข้าเฉพาะตัวบางๆครับ ตัวหนาๆก็คงเสียบไม่เข้าแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของป่านี่ก็ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องอัพก็ได้นะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ อาจจะเปลี่ยนตอนท้ายเกมได้นะของป่า แต่ต้นเกมใช้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะที่ผมใช้ประมาณนี้นะ เพราะ patch นี้ทาร่ามาแรงนะมูรามาสะก็จำเป็นนะครับครับ เรื่อง rune เนี่ยเรื่อง rune เนี่ยผมจะให้เป็นสอด7ก้อนนะ ในช่องแรกนะครับ แล้วเป็น Onslaught 3ก้อนนะครับ สีแดงเนี่ยสอด7ก้อน Onslaught 3ก้อนนะครับ สีม่วงเนี่ยผมจะให้เป็นสปิริต10ก้อนนะครับ ก็เพราะว่ามันต้องแบบเน้นเดินเกมมันต้องมีวิ่งไวตีไวนิดหน่อยนะครับ สีเขียวเนี่ยผมจะให้เป็น Purity 5ก้อนนะครับ แล้วก็เป็น Dragon Claw อีก5ก้อนนะ เอาลด cooldown มาเติมกับ item ให้ครบ 40%นะครับ แล้วก็ได้เจาะเกราะมาเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ก็คร่าวๆเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็วันนี้ก็มาเล่นตัว Zephys นะ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเล่นยังไง ใน patch ใหม่นะครับ ควรจะออกของอะไรบ้างนะครับใน patch ใหม่ มันก็ประมาณนี้นะครับ มันเป็น fighter ตัวเปิด หรือตัวชงดีๆแหละนะครับ ตัวหนึ่ง อาจจะไม่รวดเร็วเหมือนนาคอสนะแต่ว่าเรื่องความหนาแล้วก็ จังหวะที่ burst ได้รวดเร็วเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับแบบ เปิดจังหวะตุบตุ้มอะไรอย่างเงี้ยไวนะมองแทบไม่ทันเลยนะครับ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการเล็ง ulti ที่ยากนะ ถ้าลองดูดีผมบางครั้งผมเสียบ ulti ว่าวบ่อยมากนะเพราะว่ามันต้องแบบบางมุมเนี่ยเรามันไปได้มากกว่าหน้าจอนะครับแล้วเราต้องกะเองนะหลาย ๆ ครั้งนะครับ หรือไม่บางมุมเนี่ยแบบขอบนิดเดียวก็ทำให้ลอยได้ ขอบนิดเดียวก็ทำให้พลาดได้นะมันก็ต้องเล็งดีๆนะครับ ซึ่งถ้าบอกเลยว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดเล็ง ulti แม่น หรือใช้ ulti โดนครบทุกรอบเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะ เพราะว่าผม <laughs> ส่วนตัวผมยังใช้ไม่โดนเลยนะหลายๆรอบถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะเห็นผมเบ้าด้วย ulti บ่อยมากนะฮะ เรื่อง item เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนมากนะ เพราะว่าตัวบิวมันก็ ไอตัว Spear Longitude มันก็ปรับนิดเดียวครับ มันก็ยังไม่มีผลกับตัว Zephys นะ เพราะ Zephys เนี่ยเป็นตัวทำ damage หลายฮิตนะ ไม่ว่าจะเป็นแทงท่า1ก็2ฮิตและ เสียบด้วยท่า2นี่ก็อีก4ฮิตนะครับ พูดได้ว่าแป๊บเดียวเนี่ยทำตีครบ5ฮิตไม่ยากนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะฮะ ส่วนจะเป็นฮีโร่ตัวไหนตัวต่อไปผมจะนำมานำเสนอเซต item ใหม่ใน patch นี้ครับก็รอติดตามด้วยครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ ก็วันนี้แค่นี้แหละครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ